แล้วก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันอีกครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำตามข้าพเจ้า อิมัง มะยังพันเต สะปะริวารัง กฐินะ จีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนั้น มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย บุตรีบุตรา สามีภรรยา เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ขอจงได้มารับเอา ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพระเจ้า ได้อุทิศ ไปให้ในวันนี้ ยามนี้ เวลานี้ หากดวงวิญญาณ ของท่านเหล่านั้นตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณเหล่านั้นถึงสุ ก็ขอให้สูงขึ้นไป และขออานิสงส์ส่วนนี้ จงสำเร็จแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ